ท่านผู้อ่านที่เคารพ มีจดหมายจากท่านผู้อ่านที่ส่งผ่านพิมพกาและส่งโดยตรงถึงผมณสำนักพิมพ์จักรวาลรายสัปดาห์นับเป็นร้อยๆฉบับขึ้นไป หลายสิบฉบับมีข้อความที่คล้ายคลึงกันก็คือ อยากจะทราบถึงรากเหง้าที่แท้จริงขององค์การ CIA ว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดท่านผู้อ่านบังคับให้ผมตอบเร็วเสียด้วย ผมได้ปรึกษากับคุณพินพกาแล้ว ถ้าขืนตอบในหน้าคุยกับนักเขียนหรือหน้าพินพกาเปิดผนึก รับรองได้ว่าอีก10 เดือนก็ยังไม่ลงเพราะคิวยาวเหยียดเหลือเกิน ผมก็เลยตัดสินใจนำข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับองค์การ CIA ลงในหน้านิยาย สงครามฝิ่นที่ภูหินตั้ง และคิดว่าข้อเขียนเหล่านี้คงจะทำประโยชน์ให้แก่ท่านผู้อ่านพอสมควร เมื่อผมกล่าวถึง CIA ท่านผู้ฟังบางท่านซึ่งผมคิดว่าคงจะมีจำนวนมากพอสมควรอาจจะยังไม่รู้จัก หรือแม้แต่ชื่อก็ยังอาจไม่เคยได้ยินเลยก็มี ภารกิจของ CIA คล้ายๆกับ FBI แต่ทว่าลักษณะการปฏิบัติงานไม่ออกหน้าออกตาเหมือนกับ FBI คือทำงานอย่างเงียบๆซ่อนเร้นอยู่ฉากหลังอาศัยความลับสุดยอดเป็นเกราะกำบัง เจ้าหน้าที่ทุกคนของ CIA ได้รับคำสั่งให้กระทำตนเป็นบุคคลลึกลับปราศจากความรู้จักของวงสังคม และสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ห้ามไม่ให้ปรากฏตัวเองเป็นข่าวไม่ว่าทางใดๆโดยทั้งสิ้น ให้ลับสุดยอดขนาดไหนก็ต้องมีวันพลาดเข้าจนได้ฟรานซิส แกรี่ พาวเวอร์นักบิน U-2 ซึ่งบินจารกรรมเหนือดินแดนโซเวียตโดนจรวดของโซเวียตตก เมื่อปีคริสตศักราช 1960 อันเป็นข่าวฉาวโฉ่ไปทั่วโลกฟรานซิส แกรี่ พาวเวอร์ยอมรับว่าทำงานให้กับ CIA มานานแล้ว จากพฤติการดังกล่าวทำให้ความลับที่ดำมืดมาช้านานขององค์การ CIA ถูกขุดคุ้ยออกมาทางหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน CIA ย่อมาจากคำว่า Central Intelligence Agency ซึ่งแปลว่าองค์การข่าวกรองของสหรัฐอเมริกา CIA เป็นองค์กรข่าวกรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด ใช้คนและงบประมาณในด้านการเงินมากที่สุดในโลก อย่างไรก็ดีผู้สันทัดกรณีกล่าวว่า CIA อาจจะเป็นรองเฉพาะ KGB หรือหน่วยจารกรรมของโซเวียตเท่านั้น ภารกิจโดยทั่วไปของ CIA ก็คือแสวงหารวบรวม ประเมินค่าข่าวสารและข่าวกรองต่างๆ อันเป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยของชาติ เพื่อป้อนข่าวกรองต่างๆนั้นให้แก่สภารักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ซึ่งสภานี้ขึ้นตรงต่อสำนักประธานาธิบดีหรือทำเนียบขาวโดยตรง เคยมีผู้กล่าวกันว่า ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีคนไหนของสหรัฐก็ตาม ก่อนการเลือกตั้งมักจะตั้งเป้าหมายของตนเองไว้อย่างสวยหรูว่าจะไม่แทรกแซงภารกิจภายในของประเทศต่างๆ แต่พอได้รับเลือกเข้าไปเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ และได้เห็นเอกสารลับสุดยอดขององค์การ CIA ซึ่งเป็นแผนรักษาความปลอดภัยของสหรัฐเข้าแล้ว เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้อย่างสวยหรูก็ถูกโยนทิ้งตะกร้าอย่างไม่ใยดี แผนต่างๆต้องคล้อยตามแผนที่ CIA ได้วางเอาไว้อย่างเข้มงวดที่สุด โดยมีข้ออ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปนั้นเพื่อความอยู่รอดของสหรัฐทั้งนั้น เป้าหมายของ CIA ก็คือการรับผิดชอบในการจารกรรมชนิดตอบโต้จารกรรม ซึ่งรวมไปถึงการก่อวินาศกรรมณบริเวณต่างๆที่ข่าวกรองได้เล็งเห็นแล้วว่าจะมีภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐด้วย ตอนแรกงานด้านข่าวกรองของสหรัฐกระทำกันอย่างจำกัด และปฏิบัติงานอยู่ในวงแคบๆ การปฏิบัติการหาข่าวจะมุ่งเฉพาะแต่ข่าวกรองการรบ และหนักไปในทางป้องกันมากกว่าตอบโต้ ส่วนราชการของสหรัฐก็มีหน่วยข่าวกรองของตนเอง ต่างก็ทำงานเป็นอิสระคือกองทัพบก เรืออากาศ ส่วนพลเรือนก็มีหน่วย FBI เป็นของตัวเอง และไม่ได้ประสานงานกันอย่างแน่นแฟ้นเหมือนเช่นทุกวันนี้ และในขณะเดียวกันค่ายคอมมิวนิสต์อันมีประเทศโซเวียตรัสเซียเป็นหัวโจกได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า งานจารกรรมหรืองานหาข่าวกรองจากประเทศต่างๆซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกา คือเป้าหมายที่สำคัญที่สุด โซเวียตรัสเซียดำเนินงานนี้โดยเปิดโครงข่ายจารกรรมขึ้นทั่วโลก ลักลอบเข้าไปทำข่าวโดยแฝงเข้าไปเป็นรูปของทูต ทหารหรือทูตการค้าหรือแม้กระทั่งในคราบของนักกีฬาระดับชาติก็เคยมี นอกจากนั้นรัสเซียยังก่อกวนและบ่อนทำลายทั้งในยามปกติและในยามสงคราม สหรัฐได้ตกเป็นเหยื่อจารกรรมของโซเวียตมาโดยตลอด และกว่าจะรู้สึกตัวสหรัฐก็ได้สูญเสียข่าวอันมีคุณค่าเหลือคณานับไปแล้วจำนวนมาก ความกดดันของสงครามจารกรรมทำให้สหรัฐมองเห็นความจำเป็นที่จะต้องมีองค์การข่าวกรองที่ทรงประสิทธิภาพ และกำหนดมาตรการรักษาความลับของประเทศที่แน่นอนขึ้น ดังนั้นปีคริสตศักราช 1947 สภาคองเกรสจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งหน่วย CIA ขึ้น โดยมีพระท่านพลเอกวอลเตอร์ ปีเดลสมิธเป็นอธิบดี อย่างไรก็ดี การปฏิบัติการของ CIA ในยุคนั้นก็ได้ดำเนินไปไม่ได้ผลเต็มที่ เจ้าหน้าที่ระดับหน่วยงานต่างๆไร้สมรรถภาพ และสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือตอบโต้การปฏิบัติงานของ KGB ได้อย่างเด็ดขาด ปีคศ 1950 สภาคองเกรสได้เปลี่ยนแปลงการปฏิบัติหน้าที่ระดับอธิบดี นายอันเลนดันเลสซึ่งเป็นพลเรือนได้ถูกดึงตัวให้เข้ามาร่วมงาน และจากประสบการณ์และความสามารถของบุคคลคนนี้ทำให้องค์การ CIA เจริญเติบโตและกล้าแข็งขึ้นทุกขณะ นายอันเลนดันเลสได้ปรับปรุงและปฏิรูปงานหน่วยงานนี้จากความต่ำต้อยและไม่เป็นชิ้นเป็นอันจนกระทั่งเป็นองค์การข่าวกรองที่ยิ่งยงเป็นที่หวั่นเกรงของฝ่ายตรงข้ามคือรัสเซีย ปัจจุบัน CIA เป็นหน่วยงานที่สำคัญที่สุดของสหรัฐ CIA ใช้งบประมาณและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างไม่อั้น กองบัญชาการใหญ่เป็นที่ตั้งตึก4ชั้นอยู่ในพื้นที่ 140 เอเคอร์ของเมืองแลงเล่มลรัฐเวอร์จิเนีย อัตรากำลังพลซึ่งรวมทั้งคนงานและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในสหรัฐและประเทศต่างๆทั่วโลกประมาณ 16,000 คน นายอันเลนดันเลส อธิบดี CIA เป็นน้องชายร่วมสายโลหิตของนายจอห์นฟอสเตอร์ดันเลส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐผู้ล่วงลับไปแล้ว อันเลนดันเลสเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 1893 เขาสำเร็จจากมหาวิทยาลัยพรินสตันเมื่อปีค.ศ. 1914 ต่อจากนั้นก็ไปเป็นอาจารย์ในประเทศอินเดียเกือบ 2 ปีเต็ม จึงได้กลับเข้ามาทำงานในกระทรวงต่างประเทศ เมื่อปี 1916 อันเลนได้เริ่มปฏิบัติงานด้านข่าวกรองในสงครามโลกครั้งแรก โดยไปประจำอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาเมื่อปี 1926 อันเลนได้รับปริญญาทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน และจากปริญญาดังกล่าวนายอันเลนจึงได้เปลี่ยนเข็มเข้าทำงานในด้านกฎหมายกับบริษัทซูลิแวนแอนด์คอมเวลในเมืองนิวยอร์กร่วมกับดันเลสผู้เป็นพี่ชายอยู่ระยะหนึ่ง ในสงครามโลกครั้งที่2ดันเลสได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าหน่วย OSS ในสวิตเซอร์แลนด์ ผลงานที่สำคัญของเขาในขณะนั้นก็คือปราบปรามขบวนการซิเซโลหรือขบวนการจารกรรมของนาซี ซึ่งทางฮอลลีวูดได้นำพฤติกรรมมาสร้างเป็นภาพยนตร์แล้วในเรื่อง Five Finger นั่นเอง นอกจากนั้นอันเลนยังได้วางแผนสังหารอดอล์ฟฮิตเลอร์ จอมพลลอมมอนต้องกินยาตายในเวลาต่อมาอันเป็นผลให้ศึกทะเลทราย ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นรองนาซีในยุคแรกๆ กลับเป็นฝ่ายบุกตะลุยจนกองพันรถถังของจอมพลลอมเมลต้องกระเจิดกระเจิงไปในที่สุด อันเลนได้วางแผนกระทำจารกรรมหลังแนวรบนาซี ได้เอกสารลับของกระทรวงต่างประเทศของเยอรมันถึง 2,000 ชิ้น นอกจากนั้นยังรายงานถึงข่าวกรองให้ฝ่ายสัมพันธมิตรทราบเป็นครั้งแรกถึงการทดลองยิงอาวุธจรวดของเยอรมัน ที่เมืองพีเนมูล และสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ อันเลนสามารถดำเนินการให้ชาวเยอรมันในอิตาลีจำนวน 1 ล้านคนยอมสวามิภักดิ์ต่อฝ่ายสัมพันธมิตรได้เป็นผลสำเร็จ อันเลนดันเลสเป็นอธิบดีของ CIA เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 1953 และพ้นตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายน 1961 โดยมีพลเอกจอห์นเอแมคเคนเข้ารับหน้าที่แทนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ งานสืบราชการลับหรืองานด้านจารกรรมนั้นจัดว่าเป็นงานที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อน ผู้ที่จะปฏิบัติหรือบริหารงานด้านนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์เฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยม และสิ่งที่สำคัญที่สุดบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะอีกด้วย ดันเลสได้พิสูจน์ให้เห็นถึงอัจฉริยภาพเกี่ยวกับงานด้านนี้ของเขาในการฝึกเจ้าหน้าที่ การมอบหมายงานและการคัดเลือกคนเข้าปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม นอกจากนั้นดัลเลสก็ยังคิดค้นและนำวิธีการใหม่ๆเข้ามาใช้ในวงการข่าวกรองของสหรัฐให้ก้าวหน้าทัดเทียมรัสเซียอยู่เสมอๆ ผลงานครั้งสำคัญของเขานับตั้งแต่เข้ามาบริหารงานหน่วยนี้ย่อมเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขาเป็นยอดนักการข่าวของสหรัฐหรือของโลกก็แทบจะกล่าวได้ ผลงานชิ้นเด่นๆอันจัดเป็นชิ้นโบแดงของ CIA เท่าที่ประเมินได้มีดังนี้ เดือนกุมภาพันธ์ปี 1956 ในขณะที่นิกิตา ครุสซอฟนายกรัฐมนตรีโซเวียตรัสเซียกำลังประชุมลับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนื่องในวันครบรอบ 20 ปีของพรรคที่พระราชวังเครมลิน ซึ่งไม่มีปัญหาว่ากลุ่มเลสมอสโคจะต้องวางมาตรการการรักษาความลับเอาไว้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด แต่ว่าสายลับของ CIA ก็ยังสามารถเล็ดลอดเข้าไปฟังคำปราศัยของครุสซอฟ ซึ่งกล่าวประณามและโจมตีโจเซฟสตาลินและได้นำเทปออกมาตีแผ่ให้ทั่วโลกได้รู้เป็นครั้งแรกเป็นข่าวกรองที่กระทืบหัวใจของโซเวียตมาจนแทบเท่าทุกวันนี้ เมื่อต้นปี 1955 CIA ลอบขุดอุโมงค์ลับใต้ดินเพื่อพ่วงสายโทรศัพท์จากสายเมนของรัสเซียจากเบอร์ลินตะวันออกเป็นผลสำเร็จ กว่าคอมมิวนิสต์จะรู้ตัว สหรัฐก็ดักฟังและบันทึกการติดต่อสื่อสารของตนเอาไว้ได้ทุกครั้งและทุกถ้อยคำเป็นเวลานานตั้งหลายเดือนเลยทีเดียว นอกจากนั้น CIA ยังสนับสนุนพลเอกคาร์ลอส คาติโล อามาสแห่งกัวเตมาลาให้คว่ำบาตรอาจาโคโบอาเบนกุสมานผู้นิยมคอมมิวนิสต์ให้สิ้นอำนาจลงเมื่อปี 1953 CIA ส่งสายลับมือดีเข้าไปก่อความไม่สงบในเยอรมันตะวันออก โดยมีนานลีนโฮเกเลนอดีตหัวหน้าฝ่ายข่าวกรองของฮิตเลอร์เป็นไส้ศึกอยู่อย่างลับๆและในปีเดียวกันนั่นเอง CIA ก็ได้วางแผนสนับสนุนการกระทำรัฐประหารเพื่อขับไล่นายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ด มอสซาเดกผู้เอียงซ้ายของประเทศอิหร่าน และนำซาโมฮัมเหม็ด เลอซาปาลวิกลับเข้าครองราชบัลลังก์อีกครั้ง เมื่อปี 1952 CIA สนับสนุนโค่นราชบัลลังก์ด้วยการขับไล่กษัตริย์ฟารุตออกจากประเทศอียิปต์ แล้วนำกามานอัลเดลนัสเซอร์เข้ามาบริหารการปกครองแทนเป็นผลสำเร็จแทบจะไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้อแม้แต่นิดเดียว เมื่อสืบเรื่องราวยอกย้อนเข้าไป ในปีค.ศ. 1950 ก็จะพบว่าบริษัทอเมริกันบริษัทหนึ่งดำเนินกิจการอยู่ในเกาะฟอร์โมซาชื่อบริษัทเวสเซนเอสเทอร์ไพรส์อิง งานที่อยู่เบื้องหลังที่แสนจะโสโครกก็คือการฝึกและช่วยเหลือหน่วยกองโจรจีนคณะชาติ เพื่อส่งเข้าไปก่อกวนและก่อวินาศกรรมในประเทศจีนนั่นเองแม้กระทั่งหน่วยกองโจรจีนคณะชาติซึ่งปฏิบัติการอยู่ทางด้านชายแดนพม่าทางด้านตอนเหนือก็ยังได้รับการสนับสนุนทั้งการเงินและด้านอาวุธจาก CIA อยู่ตลอดเวลา เห็นหรือยังครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สายใหญ่และการปฏิบัติงานของ CIA มันครอบคลุมไปทั่วทุกมุมโลกยิ่งกว่าใหญ่แมงมุมเสียอีก แม้แต่ในประเทศไทยเราก็เถอะนะ CIA อ้ากรงเล็บครอบคลุมเหนือแผ่นดินขวานทองซึ่งนับวันแต่จะหดหายลงไปเพราะความชิงดีชิงเด่นของคณะบุคคลบางกลุ่ม ซึ่งกำลังก่อความชุลมุนวุ่นวายตามแผนขององค์การใดองค์การหนึ่งซึ่งพาเลทเข้ามาทำสงครามจารกรรมอยู่ในประเทศไทยเป็นว่าเล่นในขณะนี้ โปรดเถอะครับชาวไทยผู้รักชาติทั้งมวล ถ้าท่านยังขืนก่อความชุลมุนวุ่นวายไม่ยอมหยุดยั้งเหมือนเฉกเช่นทุกวันนี้ ผมขอทำนาย อีกไม่นานเกินรอพวกท่านจะไม่มีผืนแผ่นดินพอที่จะซุกหัวนอน ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทั้งมวลจะสามัคคีกันเอาไว้เพื่อรักษาแผ่นดินขวานทองอันเป็นมรดกที่ซื้อมาด้วยเลือดเนื้อและชีวิต จบตอนที่ 32 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนที่ 33 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ ลุดละวียกกระชุสะพายมาแล้วขวาหอบปืนอูซี่กระโจนผึงลงมาอยู่ใกล้ๆผม สีจันและสีไม้ตัวสั่นเหมือนกับเจ้าเข้า ทั้งคู่ชำเลืองสายตาไปที่กลุ่มทหารบริเวณทางแยกเบื้องหน้า ปากก็กระซิบกระซาบออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น อายพวกมันกำลังย่างมานี่มันตะคนพวกเฮาแท้ๆละสิเหตุจังไดดีละอาย ก่อนที่ผมจะตอบหรือตัดสินใจกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดลงไปก็กดเสียงเจี๊ยวเจ้าดังลั่นออกมาจากบริเวณป่าทึบข้างทาง ชั่วอึดใจผมก็มองเห็นลูกหมูวิ่งหน้าเลิศส่งเสียงร้องดันลั่นออกมาจากแนวป่าด้วยท่าทางตื่นตระหนก ห่างออกไปเล็กน้อยหมวดคำลือก็วิ่งกวดจีติดตามออกไปป่าก็ร้องตะโกนเอ็ดอึง ซอยกันแน่ซอยกันแน่ หามึงเอ้ยโตหน่อยเดียวแลนหันปานจรวดทบาทเนี่ย ในขณะที่ร้องสำทับผู้หมวดขี้เล่นก็วิ่งสลักหน้าสลักหลังอยู่เป็นพลวัน เป็นที่น่าสังเกตว่ามินซึ่งวิ่งไล่ขับหมูเข้าไปในป่าพร้อมๆกับหมวดคำลือพาตัวเองหายไปอย่างน่ากังขา และเมื่อผมพิจารณาดูหมวดคำลืออีกครั้งก็ปรากฏว่าทั้งกระชุและหอปืนอูซี่ที่ติดตัวอยู่ตลอดเวลา บัดนี้สิ่งของดังกล่าวหายไปจากตัวของผู้หมวดเพชฌฆาตจนหมดสิ้นและสิ่งที่ร้องตะโกนเอ็ดอึงอยู่นั้นก็ดูเหมือนจะเป็นอานัตสัญญาณให้พวกผมที่ยืนตะลึงอยู่ให้หาทางหลบหนีจากกลุ่มทหารที่กำลังแปลกขบวนเดินตรงเข้ามาอยู่ในที เหมือนกับนัดกันเอาไว้พวกผมทั้งหมดต่างพากันวิ่งกรูไล่ขับลูกหมูซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่าหมวดคำลือจะจงใจไล่ต้อนให้มันวิ่งกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เจ้าหมูเคาะหลายวิ่งเข้าไปจนมุมอยู่ในกอไผ่ที่หนาทึบอยู่ห่างจากถนนพอสมควร หมวดคำลือตะคุบเอาไว้ได้อย่างบุดบิดเขาหันมาพูดกับผมด้วยท่าทางที่รีบร้อน เร็ว ซ่อนอุปกรณ์ทั้งหมดเอาไว้หลังกอไผ่นี่เวลาของพวกเราไม่มีอีกแล้วก่อนอื่นออกไปรับหน้าพวกมันซะก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมินจะแก้ปัญหาเองโน่นมินผูกหมูเอาไว้โน่น ในขณะที่พูดคำลือก็อุ้มลูกหมู พร้อมกับชี้มือให้พวกผมเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บรรจุอยู่ในกระชุเข้าไปซ่อนเอาไว้เบื้องหลังกอไผ่ที่หนาทึบจนมองไม่เห็นภูมิประเทศที่อยู่เบื้องหน้าอย่างสิ้นเชิง มีเสียงปืนอากาศดังเกลียวกราวอยู่เบื้องนอกชั่วอึดใจก็มีเสียงตะโกนเป็นภาษาแมวดังลั่น เฮ้ยออกมาให้เบิดได้ยินอยู่บ่ ออกมาซ่านี่ยิ่งแหลกแท้ละ พอสิ้นเสียงสำทับก็ปรากฏเสียงละลวกของอาก้าคลางระงมขึ้นอีกชุด คราวนี้วิถีกระสุนของมันข้ามหัวพวกผม ใบไม้กิ่งไม้ร่วงกระเด็นฉิวมองเห็นถนัดตา ออกไปเถอะครับบิ๊กแมน บักลุดอุ้มลูกหมูที่ผูกเอาไว้ที่โน่นไปด้วย หมวดคำลือหันมาพูดกับผมอีกครั้งและอุ้มลูกหมูเดินนำหน้าออกจากป่าทึบ ปากก็ร้องตะโกนออกไปเสียงหลง อย่ายิ่งสหาย จับหมูเดเบิดแล้ว พวกขน้อยจะออกไปเดี๋ยวนี้ อย่ายิ่งเด้อ พวกผมเดินตามหมวดคำลือออกมาเป็นงูกินหาง พอพ้นแนวป่าก็มองเห็นทหารลาวแดง4คนยืนเรียงรายล้อมรอบจับทางด้วยท่าทางถมึงทึง อีก3คนยืนจังก้ารอพวกผมอยู่ตรงปากทาง อาวุธประจำกายทั้ง3กระบอกถูกกระชับอยู่ในซอกแขน นิ้วชี้ที่อยู่ในโกงไกพร้อมที่จะระยมยิงทันทีเมื่อมองเห็นความผิดปกติใดๆจากพวกผม โยนหมูลงสหาย โยนแล้วยกมือทั้งสองข้างขึ้นทั้งหัว ย่างเลี่ยงเดียวออกมาซาซา ภาษาแมวจากทหารลาวแดงคนขวามือสุดสำทับออกมาอย่างเครียดขึง หมวดคำลือกับลุดโยนลูกหมูทั้งสองตัวลงกับพื้นถนนเกือบจะพร้อมๆกัน ลูกหมูทั้งสองวิ่งพรวดย้อนกลับออกไปตามถนน ทหารลาวแดง3คนวาดปืนอากาศตามไปและเหนี่ยวไกยิงด้วยระบบอัตโนมัติเต็มตัวเสียงสนั่นหวั่นไหว แนวกระสุนฉีกพื้นถนนขาดกระจุยเป็นทาง บางชุดเจาะร่างลูกหมูที่น่าสงสารทั้งสองตัวเขาเต็มเป่าร่างของมันกระเด็นกระเสือกกระสนเลือดท่วมตัวอยู่ที่ขอบถนน ชั่วอึดใจอาการชักกระตุกของมันนิ่งสนิทกลิ่นโลหิตคละคลุ้มอบอวนอยู่รอบๆบริเวณ มีเสียงหัวเราะดังเกลียวกราวมาจากกลุ่มทหารลาวแดงที่ลายล้อมรอบจำทางอยู่นั้น คนหนึ่งซึ่งท่าทางจะอาวุโสกว่าเพื่อน พูดพลางหัวเราะพลาง แนวกินแรงมือนี่แสบแห้งหลายเด้อบาดเนี่ย มีทั้งไก่มีทั้งหมู เทวดามาโปรดพวกเฮาแท้ๆ เฮ้ย ตอนพวกข้าในยางไปด่านตรวจผุนให้เบิด พวกมึงทั้งหมดซอยกันยกหมูขึ้นรถเดี๋ยวนี้ 2-3 ประโยคสุดท้าย มันสั่งให้ลูกน้องต้อนผู้โดยสารทั้งหมดให้เดินไปที่ด่านตรวจ และยังหันมากำชับให้พวกผมช่วยยกเจ้าหมูเคราะห์ร้ายทั้งสองตัวขึ้นบนรถอีกด้วย หลังจากพวกผมทำตามคำสั่งของมันเรียบร้อยแล้ว เจ้าหัวหน้าซึ่งท่าทางกะขละและหยาบคาย ก็ไล่โชเฟอร์ขับรถบรรทุกหมูและไก่มุ่งหน้าเข้าไปที่ด่านตรวจอย่างรวดเร็ว ต่อจากนั้นพวกมันก็ควบคุมผมและผู้โดยสารทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังด่านตรวจซึ่งมองเห็นอยู่แค่เอื้อม พวกผมใช้เวลาเดินไม่ถึง5 นาทีก็ถึงบริเวณด่านตรวจของมันซึ่งสร้างด้วยปีกไม้อย่างแข็งแรง เลื่อนลงซึ่งออกแบบค่อนข้างหนาทึบขนาบสองข้างทางเอาไว้ มองดูจากภายนอกเงียบปราศจากผู้คน เลยด่านตรวจเข้าไปประมาณ10 เมตรลังปืนกลซึ่งสร้างด้วยซุงอย่างแข็งแรงตั้งตระหง่านอยู่ จากช่องกระสอบทรายมองเห็นปากกระบอกของเจ้า 12.7 ซึ่งดัดแปลงเป็นปืนวิถีล่าปรากฏอยู่อย่างถนัดชัดเจน ทหารลาวแดงรูปร่างสูงใหญ่เหมือนกับคนยุโรปยืนหันหลังให้กับพวกผม เท้าข้างหนึ่งยกขึ้นพาดบังโคลนของมอไซค์ชนิดพ่วงข้างอากับกิริยาที่แสดงออกมาเสมือนหนึ่งจะไม่สนใจต่อเหตุการณ์รอบๆด้านแต่อย่างใด ส่วนโชเฟอร์รถประจำทางยืนหน้าซีดเป็นไก่ต้มอยู่ข้างรถ ซากหมูและซากไก่วางสุมกันอยู่ที่ขอบถนนนั่นเอง ถนนซึ่งได้รับการพรางด้วยต้นไม้ไปสะดุดที่บริเวณทางแยกพอดีพอดี ห่างออกไปทางด้านซ้ายมือเป็นที่ราบแอ่งกระทะ มองเห็นทัศนียภาพเป็นทิวเขาภูผาไซ ตั้งทะมึนมองเห็นลิบๆอยู่เกือบสุดขอบฟ้า ถ้าความจำของผมไม่ผิดพลาด เมื่อครั้งที่ผมนั่งตรวจการการโจมตีทิ้งระเบิดอยู่บนยอดเขาภูหินตั้ง พร้อมด้วยกล้องสนามแรงสูง แน่นอนเหลือเกิน พื้นที่ที่กำลังปรากฏอยู่ลิบๆเบื้องหน้าของผมอยู่ในขณะนี้ก็คือสมรภูมิเลือด ที่นักบินอเมริกันและนักบินลาวโดนยิงตก และกระโดดล่มลงมาจนกระทั่งโดนจับเป็นเชลยศึกนั่นเอง และทางแยกที่เลยด่านตรวจนี้เข้าไปจะต้องเป็นที่หลบซ่อนชั่วคราว หรือว่าเป็นสถานีพักกลางทางของพวกเวียดนามเหนืออย่างเด็ดขาด จากการตรวจการครั้งนั้น ผมมองเห็นขบวนรถบรรทุกทั้งหมดหายลับเข้าไปในป่าทึบ และป่าทึบดังกล่าวก็ควรจะเป็นบริเวณเดียวกับพื้นที่แห่งนี้อย่างแน่นอน ด้วยการประเมินและพิจารณาจากสิ่งแวดล้อมที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ ผมคิดว่าภูมิประเทศหลังด่านตรวจนี้เข้าไปต้องมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับทหารเวียดนามเหนืออยู่มากเลยทีเดียว ด่านตรวจที่ค่อนข้างจะแข็งแรง พรั่งพร้อมไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์นำสาร ตลอดจนวิทยุติดต่อและลังปืนกลชนิดกระสุนแตกอากาศที่เคยจวกพวกทหารรับจ้างกระเจิงมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน เป็นสิ่งที่ยืนยันได้กับผมเป็นอย่างดีมาก พื้นที่ลึกเข้าไปนี่คือขุมกำลังอันเป็นที่ตั้งรับสุดยอดของพวกมันนั่นเอง คนของที่พวกมันติดโตเอามาให้เบิดสุคน บักพวกขายซาดมันฆ่าพวกเฮาตายอยู่เมืองกำเกงแล้ว อาจจะหนีมากับรถคันนี้ก็ได้ เร็วๆแน่ฝนเฮ็ดส่งสิตกแล้วเนี่ย เจ้าหัวหน้าทหารลาวแดงสำทับลูกน้องเป็นภาษาแหมวพร้อมกับชี้ไม้ชี้มือสั่งให้ผู้โดยสารทั้งหมดวางกระชุและสัมภาระติดตัวลงมากับพื้น ไอ้โชเฟอร์จ้องมองพวกผมด้วยท่าทางสงสัย ชั่วครู่ก็เดินเข้าไปกระซิบกระซาบกับหัวหน้าลาวแดงอยู่พักหนึ่ง หมวดคำลือเอียงหน้ามากระซิบกระซาบกับผมด้วยน้ำเสียงลึกๆ ชิบหายแล้วไอ้อ้วนนั่นคงจะผิดสังเกตที่ไอ้มินหายหน้าไป มันต้องบอกทหารพวกนั้นแง่ๆชัดเลยบิ๊กแมน ไอ้บ้านั้นเดินเข้ามาหาพวกเราแล้ว ทหารลาวแดง3คนผละออกจากกลุ่มที่กำลังสาละวนขนของอยู่ ไอ้ตัวหัวหน้ากระตุกปืนพกกระบอกเขื่องออกจากซอง เดินส่ายอาดๆเข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าผม กวาดสายตาไปมาอยู่ชั่วครู่ก็ยกมือขึ้นกระชากปล่อยผมของหมวดคำลือ จนเซถลาลงไปคุกเข่าอยู่ที่พื้น มือข้างที่ถือปืนของมันยกขึ้นมาจ่อขมับเข้าที่หน้าผาก นกปืนถูกหูแม่มือผลักไปค้างอยู่ในลักษณะการยิงแบบ single action ปากก็แสยะยิ้มออกมาด้วยท่าทางกระหายเลือด พวกมึงแท้ๆละ บอกมาบักเล่าขายซาดหมู่มึงอีกคนหนึ่งเสียไปใส หมวดคำลือยกมือทั้งสองข้างขึ้นพนม ปากก็สบถสาบานด้วยมาดที่แนบเนียนเหมือนกับกำลังอยู่หน้ากล้องถ่ายภาพยนตร์ไม่มีผิด เจ้านายอย่าเฮ็ดอิหยังขน้อยเลยขน้อยเป็นคนบ้านนาเดินทางมาซื้อฝิ่นอยู่เมืองกำเกง พวกขน้อยมาทั้งเบิดหาคนซ้ำแนมเห็นนี่ละบ่ได้เสียไปไสดอก พวกมันตั๋วอย่าไปเชื่อมันเจ้านาย ขน้อยจื้อได้พวกมันมาทั้งเบิด6 คน มีข้าวของอุยุอัญญะเต็มไปเบิด พอไล่หมูเข้าไปในป่าพุ่นออกมาอีกทีหนึ่งกระชุใส่ของของมันจักเสียไปใส่เบิด ขน้อยพ่วมสังเกตเห็นเดี๋ยวนี้ว่ามันเสียไปคนหนึ่งเจ้านาย เจ้าโชเฟอร์ตัวดีทำพิษพวกผมเข้าให้แล้ว มันปาดเข้ามายืนพร้อมกับนำผู้โดยสารแมว 2-3 คนเข้ามาสมทบปลักปลำพวกผมอีกด้วย แยกพวกพุ่นขึ้นรถแล้วก็ปล่อยมันไป ขอบใจหลายด้วยบักอ้วนที่ซอยสี่สองทางให้จับบอกเล่าขายศาสตร์ได้ แล้วก็ขอบใจอีกเถื่อสำหรับแนวกินแรง ผู้โดยสารที่บังเอิญจับพลัดจับผลูร่วมเดินทางมากับพวกผม ถูกต้อนขึ้นไปยัดทนานบนรถโดยสารอีกครั้ง เจ้าโชเฟอร์ร่างอ้วนเดินย้ายพุงขึ้นไปขวาเหล็กหมุนมาสตาร์ทรถด้วยท่าทางดีอกดีใจ ตอนพวกนี้ขึ้นไปทั้งเฮือน คนอาวุธมันนำประเดี๋ยวหมวดสิรีดข่าวมันเองอาฮะอีแมวขายศาสตร์มึงเซ็ตพวกกูแท้ละมึง ในขณะที่ผู้หมวดชาวลาวแดงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดดุดันนั้น สายตาของมันก็เพ่งพิศไปที่พี่น้องสองสาวด้วยความพึงพอใจ พร้อมกับสืบเท้าเข้ามากระตุกผ้าคลุมผมของสีจันทร์กับสีไม้ออกทันที ใบหน้าที่งามผุดผาดเกินกว่าสาวแม้วคนใดในเมืองกำเกลงปรากฏโฉมออกมาในบัดดล และไม่หยุดยั้งเพียงแค่นั้นนายทหารลาวแดงยัดปืนพกเข้าไปในซอง ต่อจากนั้นก็ใช้มือข้างที่ว่างดึงชายเสื้อของสีไม้จนตึงแล้วกระตุกมีดพกจากซองหนังขึ้นมาใช้ปลายมีดคมกริบโฉบแวบเข้าไปที่บริเวณคอเสื้อและกรีดคมมีดลากผ่านหน้าอกลงมาเต็มแรง เสียงคมมีดกรีดผ่านเนื้อผ้าได้ยินถนัดหู และพร้อมๆกันนั้นมันก็ออกแรงกระชากชายเสื้อของสีไม้สุดแรงเกิด เสื้อชุดแมวที่เนื้อผ้าค่อนข้างหนาขาดหลุดลุ่ยออกมาเป็นทาง สีไม้อุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกก่อนที่เธอจะยกมือทั้งสองข้างขึ้นปิดป้องนายทหารลาวแดงคนนั้นก็ใช้ปลายมีดสะกิดรอยต่อกึ่งกลางยกทรงที่ลับๆล่อๆอยู่ท่ามกลางเนื้อขาวเนียนให้ขาดออกจากกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่จริงๆ ทรวงอกที่เบ่งบานและอิ่มเอิบเต้นละลิกถาสายตาที่หื่นกระหายของทหารลาวแดงรอบๆข้าง บางคนถึงกับอุทานฮือฮาออกมาด้วยความลืมตัว ลุดละวีไหวตัวยวบส่วนผมใจหายวาบ หมวดคำลือซึ่งยืนอยู่ทางด้านขวามือของผมกระทืบเข้าโคลงลงไปบนรองเท้าแตะของลุดเต็มแรงพร้อมกับใช้สายตาปรามลูกน้องผู้ใจร้อนของผมอยู่ในที ทหารลาวแดงที่ยืนคุมเชิงรถโดยสารอยู่เคลื่อนที่เข้ามาลายล้อมพวกผมเอาไว้โดยรอบเสมือนหนึ่งจะคุ้มกันเจ้านายของมันอยู่ในทีด้วยความพยองและกะขละ นายทหารลาวแดงใช้สันมีดช้อนเข้าไปที่ใต้พุ่มพวงที่เต้นละลิกอยู่นั้น พร้อมกับออกแรงดันให้เหนือนั้นที่ชูชันอวบอุ่มขึ้นมาหล้นอยู่บนทรวงอกท่ามกลางเสียงสูดปากด้วยความหมั่นเขี้ยวของทหารลาวแดงที่จ้องมองอยู่นั้น อย่าว่าแต่ทหารลาวแดงเลยครับ แม้แต่ผมและผู้หมวดคำเหลือก็ยังอดที่จะชำเลืองดูไม่ได้ ของจริงที่มองเห็นอยู่แค่เอื้อมและมันใกล้ชิดจนกระทั่งมองเห็นเม็ดทับทิมสีชมพูที่ปลายสุดของพุ่มพวงนั้นอย่างถนัดชัดเจน พามันขึ้นไปทั้งดานเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมวดสิริข่าวจากมันให้แล้วธุระก่อน เรื่องผู้หญิงบ่ต้องห่วงมวนแท้ๆละพวกมึงคืนเนี่ย จบตอนที่ 33 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะฟังแล้วขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับ